ชื่อเหลียงนะครับ
เอาคุณเหลียงครับ
ก่อน ครับครับ
เชิญครับ
ต้องสวัสดีคุณโทนี่สวัสดีท่านผู้ร่วมดำเนินรายการด้วยนะครับ
ครับ
ขอแสดงตัวก่อนนะครับมาจากสำนักข่าวอิศรานะครับคือมีเรื่องสอบถามคุณโทนี่นิดนึง
อืม
เมื่อเดือนธันวาคมนะครับมี อาจเรื่องเกี่ยวกับการบินไทยอะครับเรื่องเกี่ยวกับการจัดซื้อตัวเครื่องบิน แอร์บัส สิบลำเห็นว่าทางปปช.มี การแจ้งข้อกล่าวหาคุณโทนี่คุณโทนี่พอจะชี้แจง ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการซื้อเครื่องบินได้ไหมครับผม
อื้อฮือ
นี่ ปกติเนี่ยนะการ ซื้อเครื่องบินเนี่ยนะ เขาต้องเริ่มต้นที่ความต้องการของการบินไทย และการบินไทยต้องทำแผน ผ่านบอร์ด แล้วก็ไปผ่านกระทรวงคมนาคม แล้วผ่านสภาพัฒน์ ถึงเข้าคอรอมอ นายกก็ต้องไปรู้เอาที่คอรอมอนั่น นะครับแล้วตรงนี้มันแผนมันผ่านมาหมดแล้วเขาเลือกอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของการบินไทย มันจะเป็นเรื่องของนายกได้ไง ทีนี้บังเอิญว่ามีพอผมไม่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย ทุกคนก็กลัวผิดก็เลยโยนมาให้ผม ทั้งๆที่ผมไม่รู้เรื่องเลยผมอยู่ข้างบน ไปอ้างเรื่อง เอ่อผมไปเจรจาเอง นายกควายที่ไหนไปเจรจาซื้อขายของเอง เออคือมันมันเป็นเรื่องที่การที่ผมไม่อยู่บ้านเนี่ย พวกก็เลย ยัดให้ เอามายัดให้เลยข้อความมีคนให้การเท็จหลายคนถึงผมจะเล่นงานนะ
อืม
ในนั้นนะผมผม
อืม
อืม
รายการนี้ สบายมากชี้แจงง่ายมากนะครับ
อืม
ไม่ต้องห่วงมีคนไปดูไปถ้าคุณสามารถอ่านรายงานของการให้การแต่ละคนได้คุณจะรู้เลยว่ามีคนให้การเท็จ
อื้อฮือ
โอ้
ครับ
อ๋อก็แสดงว่าเป็นเคสที่คุณโทนี่ก็ตามอยู่เหมือนกันเคสนี้นะฮะ
ครับ สำนักข่าวอิศราต้องไปสืบแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
การให้การเท็จบ้างเนี่ยนะฮะ
เออ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ช่วยกันทำมาหากินนิดนึงครับผมฮะ
สบายมากครับสบายมากครับ
คุณเหลียงมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
อ่าไม่มีแล้วครับต้องขอบพระคุณทุกท่านด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับฝากไปตามเรื่องนี้นะครับ
ขอบคุณ
อิศรานะ ผมอ่านบ่อยๆนะฮะ ครับ เชียร์นะฮะ ครับ